สวัสดีค่ะ พบกับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษทาง FM 107.25 MHz สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ดิฉันพรวี ธนิเทศรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ รายการของเราออกอากาศทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาที และนอกจากจะสามารถรับฟังทางวิทยุได้แล้ว คุณผู้ฟังก็ยังสามารถติดตามรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ รวมทั้งรายการต่างๆของสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ทาง YouTube นะคะ ในช่อง NURADIO ด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะ เผลอแป๊บเดียวนะคะ นี่ก็เข้าสู่เดือนที่ 3 ของปี 2564 กันแล้วนะคะ และสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมีนาคมแล้วด้วย เผลอๆอีกแป๊บเดียวก็จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์กันแล้ว ว่ากันว่าเวลาจะผ่านไปเมื่อเรามีความสุข ถ้าคุณผู้ฟังก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเหมือนกันนี่ก็แสดงว่าจะต้องมีความสุขกันอยู่ในทุกๆวันแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ค่ะวันนี้ชวนคุยเรื่องเวลากันอย่างนี้ก็เพราะว่าในวันนี้จะขอนำเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เราใช้แบ่งเวลาเป็นส่วนย่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวินาที นาที ชั่วโมง วัน เดือน ปี ว่าแต่ละคำศัพท์นั้นมีที่มาอย่างไร แล้วก็มีความหมายอย่างไรบ้าง และเมื่อพูดถึงเวลาที่จะต้องมี numbers หรือว่าตัวเลขอยู่เป็นส่วนประกอบแล้ว วันนี้ดิฉันก็จะนำเสนอสำนวนภาษาอังกฤษที่น่าสนใจ ซึ่งก็จะเป็นสำนวนที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขหรือว่า numbers ไว้อีก 2 สำนวนด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นในช่วงท้ายของรายการ โดยข้อมูลส่วนหนึ่งในวันนี้นำมาจากเว็บไซต์ phrases.org.uk และเว็บไซต์ themomentum.co ค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มที่คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ใช้เรียกแบ่งเวลาเป็นส่วนย่อยๆกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งก็คือคำว่า นาที ที่เราคุ้นกันอยู่แล้วนะคะคำว่านาทีภาษาอังกฤษใช้คำว่า minute minute M I N U T E นะคะ ซึ่งคำว่า minute นี้นำมาจากคำว่า minuta ในภาษาละติน ซึ่งแปลว่าเล็ก ซึ่งก็จะมีรากศัพท์และความหมายคล้ายๆกับคำว่า diminutive นะคะ D I M I N U T I V E เล็กจิ๋วนะคะ เป็นคำที่มีรากศัพท์คล้ายๆกัน ที่คำว่าเล็กนี้กลายมาเป็นใช้เรียกว่านาทีนั้นก็จะต้องขอบคุณทอเลมีนะคะ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์ชาวอียิปต์ที่มีชีวิตอยู่ในราวศตวรรษที่ 2 แห่งคริสตกาล ทอเลมีเป็นทั้งนักคณิตศาสตร์และนักดาราศาสตร์ ที่เชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล โดยแผนที่แห่งจักรวาลตามความเห็นนี้นะคะ ที่ว่าโลกเป็นศูนย์กลางจักรวาลนี้เรียกว่า Ptolemaic ขอโทษค่ะ System ในสมัยนั้นนะคะ ทอเลมีแบ่งวงกลมออกเป็น 60 ส่วน และเรียกแต่ละส่วนว่า pars minuta prima หมายถึงส่วนย่อยอันดับแรกนะคะ ต่อมาเมื่อคำว่า minuta ถูกเอามาใช้กับเวลา จึงหมายถึงส่วนย่อย 60 ส่วนของ 1 ชั่วโมง หรือที่ในปัจจุบันเรียกว่านาทีนั่นเอง แล้วมีอีกคำหนึ่งนะคะที่เกี่ยวข้องกับนาทีก็คือวินาที อันที่จริงแล้วนอกจากส่วนย่อยอันดับแรก ยังมีส่วนย่อยอันดับที่ 2 อีกด้วยนั่นก็คือการหยิบเอาวงกลมที่แบ่ง 60 ส่วนแล้ว มา 1 ส่วนนะคือหยิบมา 1 นาที แล้วก็มาแบ่งย่อย 1 ส่วนว่า 1 นาทีนั้นออกเป็นอีก 60 ส่วนย่อย ส่วนที่หั่นซอยขึ้นใหม่นี้ในสมัยนั้นเรียกว่า pars minuta secunda ซึ่งแปลตรงตัวก็คือการแบ่งลำดับที่ 2 หรือส่วนย่อยอันดับที่ 2 แล้วก็เป็นที่มาว่าทำไมเราถึงเรียกวินาทีว่า second นะคะ ซึ่งมาจากคำว่า secunda นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำว่า second แปลว่าวินาทีและ second ก็แปลว่าอันดับที่ 2 ได้อีกเช่นกันค่ะ ค่ะ จากที่กล่าวไปนะคะ เมื่อเห็นคำภาษาละตินทั้ง minuta แล้วก็ secunda เราก็จะเริ่มคุ้นๆไหมคะว่ามันกลายมาเป็นคำที่เราคุ้นหูคุ้นตาอยู่กับเวลาได้ยังไง เพราะอย่างที่กล่าวไปนะคะคำว่า minuta กลายมาเป็นคำว่า minute และคำว่า secunda กลายมาเป็น second ในปัจจุบัน ดังนั้นเราก็หายสงสัยแล้วนะคะว่าทำไมคำว่าวินาทีและอันดับที่ 2 ถึงใช้คำที่สะกดเหมือนกัน เพราะวินาทีคือการแบ่งเวลาอันดับที่ 2 จากชั่วโมงนั่นเองค่ะ อันที่จริงแล้วนะคะในสมัยนั้นยังแบ่งวินาทีลงไปอีก 60 ส่วนย่อย เรียกว่า pars minuta tertia ซึ่งหมายถึงว่าการแบ่งลำดับที่ 3 แต่เนื่องจากปัจจุบันใช้ระบบทศนิยมแทนทำให้หน่วยเวลานี้ไม่ได้รับความนิยมในที่สุดแล้วก็เลิกใช้กันไปนะคะ ก็เลยมีแค่ minute แล้วก็ second ที่เราคุ้นกัน ทีนี้มาถึงคำว่าชั่วโมงนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่า hour h o u r hour แปลว่าชั่วโมง ซึ่งคำว่า hour นี้มาจากคำกรีกว่า hora ซึ่งแต่เดิมไม่ได้หมายถึงระยะเวลา 60 นาทีแต่อย่างใดนะคะ แต่มีความหมายกว้างๆ หมายถึงช่วงเวลาหรือว่าฤดูกาล ในเทพปกรณัมกรีกนะคะ ก็มีกลุ่มเทพีที่ชื่อว่า The Horae ซึ่งเป็นบุคลาธิสถานของฤดูกาลด้วย คำว่าบุคลาธิสถานนะคะ หรือว่าในศัพท์ทางวรรณคดีเรียกว่า personification นี้ก็คือเป็นการเปรียบสิ่งที่ไม่มีชีวิต ให้มีคุณลักษณะกริยาอาการเหมือนกับว่ามีชีวิต ซึ่งในที่นี้นะคะ สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็คือฤดูกาลได้รับการ personify หรือว่าได้รับการให้คุณลักษณะของสิ่งมีชีวิต ให้เป็นกลุ่มเทพีนะคะ ชื่อว่า The Horae ซึ่งประกอบไปด้วยเทพธิดา 3 องค์ ซึ่งเป็นเทพีเกี่ยวกับช่วงเวลาฤดูกาลแล้วก็ the seasons นั่นเองค่ะสรุปแล้วนะคะ เจ้าคำว่า hora นี้ก็เลยนำมาใช้หมายถึงช่วงเวลาหนึ่งใน 12 โดยนับตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนลับขอบฟ้า แต่ด้วยว่าแต่ละวันดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตกช้าเร็วต่างกันไป ในสมัยนั้นคำว่า hour ก็อาจจะสั้นหรือว่ายาวกว่า 60 นาทีก็ได้ ต่อมาในยุคกลางคำว่า hour จึงเลยถึงได้เปลี่ยนมาเป็นระยะเวลา 60 นาทีอย่างปัจจุบันนั่นเองค่ะ อันที่จริงคำว่า hour นี้นะคะยังเกี่ยวข้องกับคำว่า horoscope ที่เราคุ้นกันดีนะคะ ซึ่งก็มาจากคำว่า hora ในภาษากรีกที่แปลว่าฤดูกาลหรือในภาษาอังกฤษนะคะ hora นี้ก็จะหมายถึง hour season หรือว่า period of time ก็ได้ horoscope นะคะ ประกอบด้วย 2 ส่วนก็คือ hora ที่หมายถึง hour season period of time แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือ scopos เป็นภาษากรีกนะคะ หมายถึงผู้ดูแลในภาษาอังกฤษเรียกว่า watcher หรือว่าผู้เฝ้าดูหรือว่าสิ่งที่ถูกเฝ้าดู เมื่อเอาสองคำมารวมกันนะคะ hora กับ scopos รวมกันแล้วก็จะหมายถึงว่าการดูเวลาเกิด แล้วในปัจจุบันเมื่อมาใช้ในภาษาอังกฤษก็เลยกลายเป็นคำศัพท์ว่า horoscope H O R O S C O P E นะ horoscope ซึ่งหมายถึงการดูดวงประจำราศีอย่างที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง เมื่อพูดถึงนาทีวินาที ชั่วโมงแล้วก็ต้องพูดถึงวันนะคะ ระยะเวลา 1 วันหรือ 24 ชั่วโมงภาษาอังกฤษใช้คำว่า day คำนี้ไม่ได้รับมาจากภาษากรีกหรือว่าโรมันอย่าง minute แล้วก็ hour นะคะ แต่มาจากคำว่า day ในภาษาอังกฤษแบบเก่าหรือว่าเป็นที่เรียกว่าเป็น Old English นั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่า deg นี้มีรากศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับคำว่า Tag ในภาษาเยอรมันที่แปลว่าวันนะคะคำนี้เป็นรากศัพท์ที่มาจากภาษาเยอรมันแทนแล้วล่ะ แรกเริ่มเดิมทีนะคะคำนี้หมายถึงกลางวัน เจ้าคำว่า deg ใน Old English เนี้ยรวมถึงคำว่า Tag ในภาษาเยอรมันเนี้ยหมายถึงว่ากลางวันคือช่วงที่ดวงอาทิตย์ยังส่องแสงอยู่ ซึ่งก็คือหมายถึงตรงข้ามกับกลางคืนนั่นเอง แต่ต่อมาความหมายขยายกว้างขึ้นจนหมายถึงเวลา 24 ชั่วโมง หรือว่า 1 วันที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง เพราะฉะนั้น day นะคะในภาษาอังกฤษก็หมายถึงว่าเวลา 24 ชั่วโมงตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป ที่น่าสนใจคืออันที่จริงแล้วคำว่า deg ใน Old English หรือว่า day ในปัจจุบันนี้ ยังซ่อนอยู่ในชื่อของดอกเดซี่ด้วยนะคะ เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่เป็นกลีบสีขาวเล็กๆ แล้วก็มีเกสรสีเหลืองอยู่ตรงกลาง เพราะคำว่า daisy นี้มาจากคำว่า deg ที่แปลว่ากลางวันเดียวกับคำว่า edge ที่แปลว่าตา ซึ่งเป็น Old English อีกเหมือนกันนะคะ เมื่อสองคำนี้มารวมกันก็เลยจะกลายเป็นคำว่าโอเคจากคำว่า edge นี่ก็เลยกลายเป็นคำว่า eye ในปัจจุบัน ดังนั้นพอสองคำนี้มารวมกันนะคะ deg กับ edge ในภาษา Old English ในอังกฤษแบบ Old English อังกฤษโบราณ ปัจจุบันแล้วสองคำนี้ก็เลยกลายเป็นคำว่า daisy เป็นชื่อดอกไม้ที่มีความหมายว่าเป็นดวงตาของตะวันนั่นเอง ว่ากันว่าที่เรียกแบบนี้ก็เพราะว่าดอกเดซี่จะบานแล้วก็เผยให้เห็นเกสรสีเหลือง ด้านในเฉพาะตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนดวงอาทิตย์ตกดินลับตาไปนั่นเอง นั่นคือรากศัพท์ของคำว่า dake ในชื่อดอกไม้เดซี่นั่นเองนะคะ และเมื่อพูดถึงวันแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือเดือน ภาษาอังกฤษเรียกเดือนว่า month M O N T H นะคะ month คำนี้มาจากคำในภาษาอังกฤษเก่าหรือว่า Old English ซึ่งมีรากศัพท์ที่มีความหมายเกี่ยวข้องกับคำว่า moon ที่หมายถึงดวงจันทร์ ที่ดวงจันทร์กับระยะเวลา1เดือนมาโยงกันก็เพราะว่าคนในสมัยก่อนนับวันเวลาจากการดูข้างขึ้นข้างแรม หรือที่ภาษาไทยเรียกว่าดิถีด้วยนะคะ ด้วยความที่ระยะเวลานับจากข้างขึ้นวันแรกจนกระทั่งมาบรรจบ ที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งอยู่ที่ราว 30 วัน ดังนั้นคำที่ใช้เรียกระยะเวลา 30 วันและดวงจันทร์ในภาษาอังกฤษจึงมีความเกี่ยวข้องกันนั่นเองค่ะ คือคำว่า month แล้วก็ moon มีความหมายที่ค่อนข้างเกี่ยวข้องกัน คือระยะเวลาช่วง 30 วัน และก็มาถึงคำว่า ปีในภาษาอังกฤษใช้คำว่า year คำว่า year นี้มาจากคำในภาษาอังกฤษแบบ Old English นะคะ เป็นภาษาอังกฤษแบบเก่า ที่ใช้คำว่า gear เป็นแบบ Old English ซึ่งหมายถึงว่าปีหรือว่าฤดูกาล คือใน Old English ใช้ gear หมายถึงปีหรือว่าฤดูกาล แล้วเมื่อมาเป็นอังกฤษแบบสมัยใหม่ก็เลยแผลงมาเป็นคำว่า year นอกเหนือจากระยะเวลา 365 วันแล้วนะคะ year เมื่อเติม s ก็ยังใช้หมายถึงอายุได้อีกด้วย เช่น she is wise beyond her years. She is wise beyond her years ก็จะหมายถึงว่าผู้หญิงคนนี้มีความฉลาดนะคะ wise W I S E คือฉลาดเฉลียวเข้าใจโลก She's wise beyond her years ก็คือหมายความว่าผู้หญิงคนนี้มีความฉลาดเข้าใจโลกเกินวัย เมื่อเราได้รู้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับเวลาแล้วก็ที่มาของคำศัพท์กันแล้ว แล้วก็แน่นอนว่าก็จะต้องเวลาที่เรารู้จักคำศัพท์เหล่านี้แล้วเนี่ยคำว่าเวลาก็ต้องประกอบไปด้วยตัวเลขต่างๆ แน่นอน และอย่างที่เกริ่นไปแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะขอแถมท้ายด้วยสำนวนภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขกันนะคะ เริ่มด้วยสำนวนที่ดิฉันมีความชอบเป็นส่วนตัวแล้วก็เห็นด้วยอย่างมาก เพราะมักจะเจอประสบการณ์ที่ตรงกับสำนวนนี้อยู่เสมอ นั่นคือสำนวนว่า third time lucky. Third time lucky ซึ่ง third time lucky นี่เป็นสำนวนที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง ความหมายตรงตัวก็คือหากสองครั้งแรกไม่สำเร็จ ครั้งที่3ก็อาจจะมีโชคเข้าข้างให้ประสบความสำเร็จจนได้นะคะ คือโชคดีในหนที่ 3 นั่นเอง มีหลักฐานว่าสำนวนนี้มีมาอย่างน้อยตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 แล้ว โดยปรากฏในจดหมายของอลิซาเบธ บราวนิงเป็นกวีชาวอังกฤษนะคะ ซึ่งเขียนถึง R.H. Horne ในปี 1839 ว่า The Luck of the Third Adventure คือหมายถึงว่าโชคดีของการผจญภัยในหนที่ 3 จากนั้นสำนวนนี้ก็มาปรากฏในหนังสือที่ชื่อ The Proverbs of Scotland โดย Alexander Hislop ในปี 1862 แต่เชื่อกันว่าสำนวนดังกล่าวที่ว่านี้นะคะ ต้องมีมาก่อนหน้านั้นนานแล้ว คือสำนวนนี้ไม่ได้แต่งขึ้นใหม่หรือว่าเป็นสำนวนที่มีที่มาที่ไปย้อนหลังไปหลายร้อยปีทีเดียว และทำไมถึงต้องเป็น 3 บางคนก็กล่าวว่ามาจากกฎหมายของอังกฤษ ซึ่งกล่าวว่าหากผู้ใดสามารถต่อสู้คดีจนรอดพ้นจากการถูกลงโทษแขวนคอได้ถึง 3 ครั้ง ก็จะได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระ และบางกระแสก็เชื่อมโยงเลข 3 กับความเชื่อในเรื่องตรีเอกานุภาพ แต่บางแหล่งก็กล่าวว่ามาจากความเชื่อของชาวบ้าน ที่สอนให้คนมีความพยายามไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ไม่ได้ครั้งแรกก็ให้ลองใหม่ 2 ครั้งอาจจะน้อยไป แต่ 4 ครั้งก็อาจจะมากไป 3 จึงเป็นตัวเลขที่ดูจะเหมาะสมมากกว่านั่นเองนะคะ และก็มีอีกหนึ่งสุภาษิตภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขอีกเช่นกันค่ะ นั่นก็คือสำนวนที่ว่า A stitch in time saves nine. A stitch in time saves nine. ถ้าแปลเป็นไทยแบบตรงตัวก็จะได้ว่า การเย็บเพียงรอยเย็บเดียวหรือว่าฝีเข็มเดียว ที่ทันเวลาเนี่ย ก็จะประหยัดไปได้อีก 9 รอยเย็บหรือว่า 9 ฝีเข็มทีเดียวคำว่า stitch นะคะ S T I T C H หมายถึงฝีเข็ม รอยเย็บหรือว่าการปักหรือว่าการเย็บคำว่า in time นะคะ หมายถึงทันเวลา สำนวนเมื่อพูดถึงสำนวนนี้นะคะ ก็ให้ลองนึกถึงเสื้อผ้าแบบถักด้วยไหมพรมในสมัยก่อน เมื่อมันหลุดตะเข็บหนึ่งหรือว่าเส้นหนึ่งแล้ว ถ้าไม่รีบซ่อมซะเลยมันก็จะหลุดไปเรื่อยๆ แล้วก็ยิ่งซ่อมยาก ดังนั้นถ้าพบว่าเสื้อผ้ามันขาดไปนิดนึงก็ให้รีบปะรีบชุนรีบซ่อมซะก่อน จะได้ไม่ต้องไปซ่อมใหญ่หรือว่าเย็บให้มากมายเยอะแยะต่อไป หรือถ้าเกิดหากเป็นในยุคปัจจุบันนะคะ ถ้าเกิดมีเสื้อผ้าขาดส่วนใหญ่แล้วเราก็อาจจะไม่ใส่แล้วก็โยนทิ้งไปเลย สุภาษิตนี้นะคะไม่ได้มีไว้เตือนเฉพาะเรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า ไม่ใช่แค่บอกว่า ผ้าขาดก็ให้รีบชุนรีบปะ แต่ว่าสุภาษิตนี้ต้องการจะเตือนว่าให้คำแนะนำเกี่ยวกับทุกๆอย่างเลยที่ว่าเมื่อมีอะไรเสียหายเพียงเล็กน้อย ก็ให้ดูแลเสียแต่เนิ่นๆ ก่อนที่จะชำรุดแล้วก็จะลุกลามต่อไปทำให้เสียหายหนักแล้วก็ซ่อมแซมยาก สำนวน A stitch in time saves nine นี้ก็อาจจะคล้ายกับสำนวนไทยที่ว่ากันไว้ดีกว่าแก้ก็ได้นะคะ จากสำนวนนี้นะคะ เราก็จะได้คำศัพท์เกี่ยวกับเวลาเพิ่มด้วยนะคะ ก็คือคำว่า in time แปลว่า ทันเวลา ส่วน on time แปลว่า ตรงเวลานะคะ ตัวอย่างของการใช้ in time on time ก็เช่นถ้าเรานัดเพื่อน 10 โมง ถ้าเพื่อนมา in time ก็จะหมายถึงว่ามาก่อน 10 โมงหรือว่าไม่เกิน 10 โมง แต่ถ้าเพื่อนมา on time ก็คือจะมา 10 โมงตรง ถ้าจะบอกว่าให้ตรงเวลาหน่อยนะ ก็จะใช้คำว่า be on time นะคะ be on time ตรงเวลาหน่อยนะ ค่ะ ก็หวังว่าศัพท์สำนวนภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับเวลาแล้วก็ตัวเลขที่นำเสนอไปในวันนี้ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษลงแล้ว พบกับรายการของเราได้ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทาง FM 107.25 MHz สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ